สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 16 สิงหาคมนะคะ วันนี้ก็พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ โดยเราก็จะนำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากกันค่ะ และเช้าวันนี้ก็จะมีข่าวที่จะมาแจ้งให้ทราบว่า วันนี้แล้วนะคะ 16 สิงหาคม จะเป็นวันที่สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้อีกครั้ง เพราะวันนี้จะเป็นข้อมูลที่อัปเดตแล้ว คือจริงๆแล้วเนี่ย ทางประกันสังคมได้เปิดโอกาสให้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ ว่าใครที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทกันบ้างก็หลายวันแล้วนะคะ ก็ตรวจสอบกันมาแล้วบางคนที่ขึ้นเป็นสีเขียว ติ๊กว่าได้รับสิทธิ์อันนั้นก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังขึ้นเป็นกากบาทสีแดงว่าไม่ได้รับสิทธิ์ วันนี้นะคะสามารถเข้าไปตรวจเช็คได้อีกทีนึง เพราะว่าข้อมูลได้ทำการอัปเดตแล้วนะคะ จากที่ครั้งแรกอาจจะไม่มีสิทธิ์แต่วันนี้เข้าไปเช็คอาจจะได้รับสิทธิ์แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าข้อมูลเมื่อเขาอัปเดตแล้ว ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้ แต่คนที่ได้รับสิทธิ์แล้วอันนี้จะยังได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องกังวล ใครที่เข้าไปเช็คแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะว่าข้อมูลเปลี่ยนไหมได้แล้วหรือยังนะคะ แต่ที่สำคัญข่าวที่จะมาแจ้งให้ทราบก็คือเมื่อวานนี้ท่านโฆษกประกันสังคมได้ออกมาบอกแล้วนะคะว่าตอนนี้กำลังมีการตั้งคณะกรรมการทบทวนสิทธิ์ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับกลุ่มประกันสังคมมาตรา 39 และ 40 ที่อยู่ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้ม เมื่อเข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วเรียบร้อยปรากฏว่าขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ทั้งๆที่เราก็อยู่ในกลุ่ม 29 จังหวัดจ่ายเงินแล้วก็สมัครในเขตพื้นที่สีแดงเข้มนะคะสำหรับกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์ เดี๋ยวทางสำนักงานประกันสังคมก็จะเปิดโอกาสให้เรายื่นทบทวนสิทธิ์ได้ แต่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนั้นตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าเราเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้ว แต่ไม่ได้รับสิทธิ์ก็ยังไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์สำหรับกลุ่ม 29 จังหวัดที่สมัครแล้วก็จ่ายเงินในระยะเวลาที่กำหนดและอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงนะคะ ส่วนรูปแบบที่จะออกมาว่ายื่นทบทวนสิทธิ์อย่างไรนั้นตอนนี้เขายังไม่ได้กำหนด แต่ถ้าเกิดว่ามีแจ้งมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็จะรีบแจ้งให้ทุกคนได้ทราบทันทีนะคะ แต่ยังไงแล้วขอให้วันนี้ขึ้นเป็นสีเขียวได้รับสิทธิ์กันทุกคนนะคะส่วนตอนนี้จากการที่หลายๆคนสอบถามมาว่าจังหวัดไหนที่ยังสมัครประกันสังคมมาตรา 40 ได้บ้าง และสมัครยังไงดีถึงจะได้รับสิทธิ์นะคะ ตรงนี้ก็คือกลุ่มที่ยังสามารถสมัครได้ก็คือมีแค่ 19 จังหวัดหลังก็คือ 3 จังหวัดที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ แล้วก็ 16 จังหวัดล่าสุดนะคะ รวมเป็น 19 จังหวัดที่ยังสามารถสมัครได้นะคะ โดยคุณสมบัติไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ขอแค่เป็นอาชีพอิสระคำว่าอาชีพอิสระต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือทุกอาชีพที่ไม่มีนายจ้างนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน 9 กิจการนะคะสำหรับคนที่จะสมัครประกันสังคมมาตรา 40 ต้องมีอายุ 15 ปีถึง 65 ปีบริบูรณ์ ข้อห้ามก็มีแค่ว่าต้องไม่ได้เป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 และ 39 แล้วก็ไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่ผู้รับบำนาญต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้นเองนะคะ แค่นี้ก็สามารถสมัครประกันสังคมมาตรา 40 กันได้เลยค่ะ และส่วนใครตอนนี้ที่สมัครเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ ผูกด้วยเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้นะ แต่ถ้าใครที่ผูกด้วยเบอร์โทรศัพท์ไว้สามารถผูกเพิ่มด้วยเลขบัตรประชาชนได้นะคะ ถ้าใครที่ผูกพร้อมเพย์ไม่เป็นเรามีคลิปทำไว้ให้นะคะ สามารถเช็คดูได้จากใต้คลิปนะ เป็นคลิปเก่าๆ สามารถผูกผ่านแอปธนาคารบนมือถือได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีแอปธนาคาร สามารถผูกที่ ATM ก็ได้ หรือจะไปติดต่อที่ธนาคารก็ได้ แต่ว่าตอนนี้หลายๆธนาคารปิดอยู่นะคะ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาความล่าช้านิดนึง แต่เน้นย้ำเลยนะคะว่าอย่าลืมผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ส่วนใครที่สอบถามเข้ามาว่าไม่มีบัญชีธนาคารทำยังไง แนะนำเลยนะคะ ช่วงนี้รีบไปเปิดบัญชีเลย จะได้ไม่ต้องกังวลเวลาที่ทางรัฐบาลเขาโอนเงินเข้ามาให้ เพราะว่าเรามีจากมาตรา 33 นะคะ ที่รัฐบาลโอนเงินให้แล้ว แต่โอนเข้าไม่ได้ เพราะว่า 1 พร้อมเพย์ไม่ได้ผูก 2 คือบางทีเลขที่ให้ไว้มันไม่ตรงกันนะคะ 3 เราต้องเช็คด้วยนะว่าชื่อนามสกุลเราเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เพราะว่าชื่อที่เราอยู่ที่ประกันสังคมกับชื่อที่เราสมัครถ้าไม่ตรงกันตรงนี้ก็ไม่ได้นะคะ เขาไม่สามารถโอนให้เราได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังมีเวลาเช็คเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคนที่อยู่ใน 19 จังหวัดสีแดงเข้มรีบไปสมัครนะคะ จะปิดรับสมัครในวันที่ 24 สิงหาคม และก็ส่วนกลุ่มคนที่สมัครแล้ว แล้วสอบถามเข้ามาว่าจะได้เงินในวันไหนนะคะสำหรับกลุ่มม33 13 จังหวัดแรกจะได้รับเงินวันที่ 23 สิงหาคมนะคะ กลุ่มมาตรา 40 ใน 13 จังหวัดแรกจะได้รับ 3 วันด้วยกันคือ 24 25 และ 26 ส่วนมาตรา 39 และ 40 ที่อยู่ใน 16 จังหวัดหลังนะคะ จะได้รับเงินในวันที่ 27 สิงหาคมนี้แน่นอน อันนี้เป็นกำหนดที่ถูกต้องแล้วนะคะ ส่วนคนที่สมัครใหม่ ก็คาดว่าน่าจะเป็นในช่วงเดือนกันยานะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้ใครที่ยังขึ้นกากบาทสีแดงนะ เน้นเลยให้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบนึงนะคะ อย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมเราไม่มีสิทธิ์ วันนี้ 16 สิงหาคม ทางประกันสังคมจะอัปเดตข้อมูลและให้เราเข้าไปตรวจสอบได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ